ยังไม่ได้พูดเลย เครื่องยนต์ดีเซลเก่านะคะ ฝาลานแบบดึงมือแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโฉม ให้เป็นรุ่นที่ไม่มีกุญแจนะคะ เป็นดึงมือ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโฉมให้ดึงลานสตาร์ทง่ายๆนะคะอ่ะถอด อ่ะถอดฝาเดิมออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ชุด Easy Starter นะคะมาใหม่นี่ค่ะ อ่าใส่ได้ทุกรุ่นนะคะตั้งแต่ห้าแรงครึ่งหกแรงเจ็ดแรงแปดแรงเบนซินดีเซลนะคะ อุปกรณ์ในรังก็จะมี แค่นี้นะคะ เปิดกล่องให้ดูเลย ของเดิมมีแค่นี้ นี่ มีแค่ห้าชิ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูแล้วสตาร์ทให้ดูเอาใส่เลย เป็นรุ่น สตาร์ทง่ายๆนะคะ นี่รูน็อตมีมาเพียบนะคะ สามารถใส่กับเครื่องยนต์เบนซินดีเซลได้ทุกรุ่นนะคะห้าแรงหกแรงยันสิบแปดสิบเก้าแรงค่ะ ใครมีเครื่องยนต์เก่าก็ซื้อไปใส่ได้นะคะ ใส่เข้าไปปุ๊บปั๊บนะคะ อ่ะถอดฝาเดิมแล้วก็ใส่ฝาใหม่ไปเลยนะคะ ฝาสตาร์ทรุ่นใหม่ Easy Starter นะคะ Easy Starter เด้อค่ะ ราคา สองพันหกร้อย บาท รวมส่งเก็บปลายทางได้ค่ะ เครื่องเก่าหรือเราจะใส่กับเครื่องยนต์ใหม่ก็ได้นะคะ ได้ตั้งแต่ ห้า แรงถึง สิบเก้า แรง ทุกรุ่นดีเซลเบนซินได้หมดนะคะ มีรูเพียบเจาะมาจนคุณ สามารถใส่ได้ทุกรุ่น สุดยอดค่ะ อ่ะแล้วคราวนี้ใส่เรียบร้อยนะคะ ก็กดวาล์วด้านบนนะคะ นี่ หมุนยัง อ่า แล้วก็ หมุน อ่า แล้วก็คันเร่งนะคะ เปิด กดคันเร่ง เปิดคันเร่งล็อกสักนิดหน่อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า แล้วเราก็เอามือหมุนเขาอะค่ะ หมุนไป สอง สาม สี่ ห้า หมุนตึงๆอะค่ะ แต่ที่เรานับก็ได้ประมาณห้าหกรอบนะคะ จนสุดนะคะ จนสุดนะคะ นี่ ตึงยัง ตรงอ่า หมุนให้สุดอย่างนี้นะคะ แล้วคราวนี้เราก็เอามือหมุน นะมือหมุนนะคะ ตามร่อง เข้าร่องนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยเลย สุดเลยนะคะ ที่เดิมเลย ฝาเดิม ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ ฝาสตาร์ทดึงมือไม่มีแล้วนะคะ ใครอยากได้ติดต่อร้านเจ๊โหด สองพันหกร้อย บาท อ่ะ เริ่มเลย สตาร์ทเครื่องยังไงไม่ให้เปลืองแรงนะคะ ฝาลาน Easy Starter นะคะ สองพันหกร้อย บาท เก็บปลายทางได้ ให้ไวค่ะ นี่ค่ะ